อาจารย์สะอื้นไหมที่ว่าพระอุปัชฌาย์ครูบาเจ็บ
อืม
จริงท่านห้าพรรษา
เออแล้วแต่แล้วแล้วแต่เขาแต่ว่าของผมของผมเนี่ย
แต่ แต่ว่า
ผมพาใครไปบวชผมเงื่อนไขผมคือว่าบวชวันนี้พรุ่งนี้ผม เอาแล้วว่าผมผมคอยพรุ่งนี้ผมคอยคอยเอาผมไปถ่ายรูปผมบวชเสร็จปุ๊บออกมานอกโบสถ์ผมบอกยืนถ่ายรูปก่อนว่าถ่ายรูปทำไมเอาหลังฉากสีขาว ผมผ้าคลุมทั้งหมดแล้วก็ถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็เดินไปหาที่ร้านถ่ายรูปร้านร้านในร้านปิ้นนะ
ร้าน ครับ
ปิ้นออกมาแล้วก็ไปเลือกรูปของเขาภาพนี้มาเอามาเหลือเหลือ
ผมว่าจะไปทำเหมือนกันแต่ว่า
เออแล้วก็มา
เดี๋ยวค่อยค่อยทำทีนึง ค่อยว่ากัน
เอาเอาไว้คราวหน้าผมเอาสมุดไอ้ใบสุทธิมาเลยดีกว่าไหม
ก็ได้
เพราะสมุดใบสุทธิผมมีเป็นร้อย แล้วผมก็ไปถึงก็เขียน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  แล้วก็ไปให้อุปชาเซ็น
ให้ให้ การเซ็น
เออให้อุปชาเซ็นอุปชาเซ็นเนี่ยถามว่าให้เซ็นที่ไหน ก็ให้ท่านมาเนี่ยเอาเซ็นที่วัดเลย
ใช่เราเราเรามาบวชแล้วนะ
เออให้เซ็นตรงนี้แหละเซ็นเลยท่านเซ็นเลยเพียงแต่ว่าก่อนนั้นน่ะนัดกับท่านไว้ก่อนว่าเอาตาม
ได้ครับ